ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับ ทุกคนครับผม ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ที่ ต่างเป็นวัดเป็นว่าอยู่ติดภูนะครับ อยู่ติดภูเขา ผมสีนา
เราเพื่อนหลวงพ่อนี่ตอนนี้แล้ว เป็นเรียกผู้แล้ว โลกเนี่ย
แล้วล่มแล้วเราหาก็ฟื้นได้ก็
มันจะฟื้นได้มันลุกมันหลุดเพื่อ
สาธุน้อมนมัสการ
เราหอแล้วว่า มันหลุดแล้ว แต่ว่าพออยู่ไหน แต่ว่ามันอยู่พุทโธอยู่พุทโธนี่
โอ้เอาใส่พุทโธเป็นที่พึ่งติกันหน่อย
คุณจะทั้ง
<laughs>
มันยัง
เออ
มีแม่ใหญ่แม่ใหญ่เดี๋ยวคันมันเบิด ไปเนี่ยมันเบิดไปที่นี่ เหลือแต่พุทโธ
เหลือแต่พุทโธ อันลมหกลมแล้วเจ็บใส่ได้ขนาด
นี่คือ
โอ้ดีกว่า
เส้นมันหลุดไง มันลอกขึ้นแล้วลมมาให้ทันเพราะขึ้น พอเรียกพระเจ้าทรงมาให้เราแล้ว พอเอาอยู่ที่เนี้ย
ครับ
มันสู้ทางด้านนี้ มันสู้ทางด้านธรรมชาติก็สู้
<laughs>
คือน้ำเจ้าของก็สู้นะ
ครับ ครับ
คือที่ด้วยอะไร
เนี่ย
ที่ของเรา
<laughs> มีฮอตจริงของ เบิ่ง คิงของนะพี่น้องเอ้ย จะหัศกันคักแน่โอ้โห
ขาวอยู่ไหน
มีฮอตมักกะดอ <laughs> โอ้ยยังเป็นเฮ็ดได้คือคักเนาะ หนักบ่ ดังม่วนดี ดังม่วนดีคักเนาะ เอ้าเจ้าของที่ก็บ่ม่วน
ว่าอาจารย์ไปล่ะ
ยังครับผม
เป็นหลวงตา
ให้แต่หลวงตาไปไหว้หลวงตาครับ ครับผม
อาจารย์
บ่แม่นอยู่สาเลยลงไปทางตาไป
ยังครับบ่ไป โอ้พี่น้องเอ้ย จังแม่นเพิ่นเฮ็ดได้สวยได้งามอีหลี
นิมนต์เข้าไป
ขออนุญาตครูบาอาจารย์ครับผม เอ้า <laughs>
มาหมุน
สถานที่ ร่มรื่นดีๆครับพี่น้องเอ้ย เป็นตาพักผ้าอาศัยเป็นตาอยู่ เย็นสบายสบายดีเนาะ เป็นสิ
มันแห้งแล้วล่ะบ่มื่นปานใดดอกช่วงนี้มันฝนบ่มา
ครับ กราบนมัสการครับผม
น้ำตกมันใกล้สิเบิดแล้ว
สาธุ
มันไหลบ่มๆลงมานี่ล่ะน้ำตก
ธรรม
ฝนมันบ่นั่น ฝนมัน แต่ว่ามันไหลได้เข้าพรรษาพุ่นน่ะ พรรษาอยู่ น้ำมันไหลบ่เบิดปีปานใดดอกน้ำ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นอยู่ทางลุ่มแม่นบ่ครับผม
เมียนไปบ่
ไปอยู่ครับแต่ว่าอยากถ่ายซุมพี่ลงไปหาเพิ่นเอา
รอก่อน
<laughs> ให้มัน
ได้ว่างก็มาแต่เว้น
ผม
มื้อหน้า
มื้อหน้ายันได้
มาแต่เช้ารถ
<laughs> มาแต่เช้า
ว่าซั่นมาเบิ่งมา
โอ้ เห็นตั้งแต่ เขาเจ้าเอารูปไปให้เบิ่งเอ้าวัดนี่อยู่ไส เอ้าก็อยู่บ้านสว่างนี่ตัวว่าซั่นโอ้ยว่าซั่นดอกผู้ข้าคือบ่ได้ไปเห็นนำหมู่เนาะบัดนี้ว่า
ต้นตะเคียนบางเพิ่นไปเอามาวัดเฮ็ดวัดใหม่ๆเพิ่นเอาไปแก่อยู่หั่นเป็น
ครับ วัดนี่สร้างได้จักปีแล้วครับนี่
ประมาณ10 ปี
10 ปี
ประมาณ10
โอ้ เจ้าอาวาสเพิ่นมาแต่ไสครับผม
อันนี้เพิ่นธุดงค์มาเพิ่น โอ้เพิ่นไปเรื่อยแต่ว่าบ้านเกิดเพิ่นก็อยู่ขอนแก่นพุ่นล่ะ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็ไปเรื่อย
เพิ่นไปเรื่อย
เพิ่นธุดงค์มาพ้อ
เพิ่นมาพ้อแล้วเพิ่นก็มาบูรณะสร้างเป็นวัดเลยแม่นบ่ครับ
ตะกี้
ตะกี้มันสิมีหยัง
ตะกี้บ่มีหยังมี
โอ้ตะกี้บ่มีหยังบ่
อาจารย์สันติมาอยู่ผู้เดียวเรา
อาจารย์สติเพิ่นอยู่ไส
เพิ่นไปอยู่คีรีวงกตได้เด้ออาจารย์สันติ
โอ้อันนี้ในนามวัดป่าบ่เนี่ยครับ
แม่นครับ
วัดธรรมยุตแม่นบ่ครับ โอ้
ก่อนมันโอ้อึมครึมตัวแต่ก่อน ยุ่งบ่ต้องห่วงเลย
ก็อาจารย์บอกมาด้วย สว่างสวัยดี
โอ้ดีใจบุญวาสนาได้เห็นมื้อเนี่ย <laughs> ขออนุญาตเด้อครับอาจารย์
เอา
ครับผมก็จะได้เผยแพร่ให้พี่น้องเฮาได้เห็นทุกผู้ทุกคน ผู้บ่เคยมาก็จะได้มาผู้อยากเห็นก็จะได้มาเห็นเนาะครับ
ไปเอาเบิดไป
ยังครับผมก็หาก็ขึ้นมานี่แหละครับผม
ไป
ไว้ก็ย่างลงไปพุ่นไปเบิ่งพระใหญ่เมื่อใดว่างสิพาขึ้นไปเทิง
<laughs>
เดี๋ยวอีหลีอะนะ
ครับครับครับ
มาถ่ายเบิ่งทางพุ่นก็มีพระ
ดีบ่ดีหั่นผมอยู่ดีไม่แห้งกะ ความตั้งใจก็มาแน่นอนแหละครับ นี่กุฏิไอ้พระอาจารย์เพิ่นเนาะ โอ้หม่องนี้เป็นบ่อนลงอุโบสถบ่ครับ โอ้อันนี้หมายความว่าเป็นวิหารแม่นบ่ครับ
ก็เป็น โอ้จักสิว่าจังได๋วิหารก็บ่แม่นเด้ตึก
โอ้
เป็นตึก
<laughs> เป็นตึก
ข้างบนก็เป็นหม่องพักพระ
เป็นศาลาโรงธรรมเนาะ
หม่องหยังเพราะว่าพระหลาย ก็เฮ็ดไว้ที่ หม่องมีห้องโถงหม่องนั่นหม่องเทศน์เพิ่น
หม่องเทศน์
ทางพุ่นคนทางพุ่น
ส่วนทางพุ่นมันก็บ่ครับโอ้ ครับขอบพระเดชพระคุณหลายๆครับผม
สั้นนึงก็แล้วแล้วล่ะ ทางนี้อยู่ได้แล้วเพิ่น
โอ้โหตัวก่อนที่หินก็ได้ <laughs> โอ้ย
มันก้อนหินหลาย
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเด้ขนาดบ่ทันแล้วเนาะ กำลังอยู่ในระหว่างภาวะการสร้างอยู่
ปฏิบัติธรรมก็มา
โอ้ยมันบ่แน่แล้วชีวิตของผมบั้นปลายเนาะ
บ่มาก็ของไผล่ะ
มันบ่แน่จักคนเด้อติครับ โอ้ยสร้างไว้ธรรมชาติอีหลีเนาะเอาไว้กับธรรมชาติอีหลี พี่น้องผมถ่าย พี่น้องมานำพระอาจารย์มา โอ้
ก้อนหินเป็นลวดลาย
ก้อนหินทั้งๆที่ตั้งอยู่นี่ก็เฮ็ดแบบนี้ไปเลย
มันยกออกเรายกเฮ็ดออกไปเลย
เฮ็ดกวมใส่ละ เฮ็ดกวมขี้หินไปแล้วก็ แต่งให้งามไปเลยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย กิจกรรม โอ้ย มันเฮ็ดธรรมชาติ ควบคู่กับธรรมชาติ โอ้อันนี้ก็ก้อนหินบ่นี่
ก้อนหินคือกัน
โอ้ย <laughs> เฮ็ดกวมก้อนหินไปเลยตัวนี้
งามบ่
โอ้ งาม งามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ขอบพระคุณครับผม <laughs> เปิดไฟให้พร้อม โอ้ย งามพี่น้อง
มันนี่ละ คลิปก็สิดัง
อันนี้บ่อนพักภิกษุสงฆ์เพิ่นเนาะ
ของโยม
โยม
โอ้เป็น
นี่บ่แม่นของพระนี่
โอ้บ่อนโยมอยู่บ่ได้ครับผม
โยมหม่องโยมมาปฏิบัติธรรมไปมาพักอยู่นี่ตึกนี้ เพราะว่าหาเที่ยคณะ
เพิ่นมา
มาหลาย
เพิ่นมาจำศีลเพิ่นก็มา
โอ้พวกอันแม่ออกพ่อออกเพิ่นมาจำศีล แยกกันมา
โอ้หยังแน่ยามเพิ่นมา
ต้องขออภัยพี่น้องด้วยครับผมนึกว่า <laughs> แม่นบ่อนพักอัน พระคุณเจ้าเพิ่นบ่แม่นครับเป็นที่พักของโยมเพิ่นจัดไว้ต่างหากเนาะ
ต่างจังหวัดเจ้ามา
เอาเบิ่งได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผมไปเอาไปเบิ่งมื้ออื่นอีก <laughs> พี่น้องไปเบิ่งนำกันครับมื้ออื่น หินเป็นจระเข้ไปเลย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างได้คักแน่เนาะ เมืองพุทธรูป เมืองของพุทธรูป โอ้ย
มันบ่ได้แต่งนะหัวโล้นๆ
บ่
มันนี่แล้วแล้วบัดนี้
ก็แสดงว่าผู้เพิ่นเป็นช่างก็เฮ็ดได้ไวเติบอยู่เนาะ ช่างนี่มาแต่ไสเนี่ยคะนะ
สร้างบ้านนี่แหละ
บ่โอ้มีแต่พระบ่เนี่ยคะน้อย
มีแต่พระเฮ็ด
โอ้ <laughs> เบิ่งภาพสวยๆครับเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณครูแหม่มหลายๆเด้อ พามาเบิ่งให้ เป็นไกด์พามาเบิ่ง เรียงรายไปตามสายภู ที่เอากุดไว้นี่อีกบ่ครับ โอ้นี่บ่ครับกุดหลังนี้นี่บ่ บ้านสว่างเฮานี่หกวัดเนาะ โอ้ หายไป เพราะว่าไมค์อันเบิดถ่านบ่ฮู้จัก มันก็กำพร้า อันมันได้ชาร์จเอานะครับ พระอาจารย์กินหมากบ่ครับ โอ้ โอ้ แสดงว่าผู้เฒ่ามาเกิด <laughs> ผู้เฒ่ามาเกิด อนุญาตเด้อข้าน้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อข้าน้อยเด้อ ได้มาสนทนากับไอ้พระคุณเจ้าเป็นเจ้าอาวาสเนาะ
เป็นยังบุญนี้
อืม
แต่กับแปลกว่าพระมันอยู่ลำบากอย่าง
เออ
ปีนี้22 ตอนนี้ทุ่มหนึ่งถือแล้วก็บ่หนีบ่นี่
อ๋อ
เออ
หนีไปถือแล้วก็อยู่กับอาจารย์นี่แหละให้ว่า
เออ
อยู่ก็อยู่ก็ให้ดอกที่หาคนมือ
อืม
เรียกว่า
โอ้เอา ไอ้คิดตา ไอ้คิดตา เอา
อย่างนั้นเอาไป เอาไปไป
อืม โอ้
เนี่ย คือไม่ใช่นะ อุ้ยที่อยากสร้างพระพุทธรูปแท้
อืม
ที่ ก็สร้างมาหรอกเอาไว้แต่ตรงนี้
เออ อันสร้างพุทธรูปนี่ที่ เอาให้ได้108องค์ที่ขน้อย อืม
ก็คือหมู่ของเอาพิมพ์พระมาให้ตั้งแต่เล่า
เอ
แกมาแต่เล่าคนนี้
อ
อ๋อ
พิมพ์เล่านี่
ครับ
เอ้ามันก็คือเฮ็ดตัวมากัน
เป็นบุญของเพิ่นเนาะ
เพราะว่าอย่างที่ปั๊บประกาศปั๊บมาครูบาสิสร้างพระ108องค์นี่เพิ่น3 เดือน
นี่บ่ครับ3 เดือน
จบเลย ได้เจ้าภาพเบิด108องค์
นั่นน่ะบารมีของมันพระคุณเจ้านะมัน
แล้วก็เฮ็ดกันนี่แหละเขาว่าสิเอาเรื่องก็เอาพรรษาแล้วว่า
เออบุญเพิ่นเนาะ สาธุอนุโมทนา
มันบุญที่บอกมันกลับมาเรื่อย
มาบุญแล้วขะน้อย จึงมาฮอดมื้อนี้
เพราะว่าอยากได้ข้าวเบี้ยเนาะเห็นมันงาม
อืม มาแต่ขอนแก่นติขะน้อย
เนี่ยแต่ว่าบวชอยู่อุดร
บวชอยู่อุดรติขะน้อย
บวชอยู่อุดร ครูบาอาจารย์ก็บอกชื่อเพิ่นออก
บ่แม่นอันบวชมาตั้งแต่น้อยพุ่นเนาะขะน้อย
ก็บอกอายุ20 21 22เนี่ย
บวชเป็นพระนะบอกขะน้อย
บวชเทื่อสองนี่
เอา
บวชเทื่อบวชวัดบ้าน
โอ้
บวชวัดบ้านตามประเพณี บวช7 มื้อ เบิดเงิน70,000ไง
บวช7 มื้อเบิดเงิน70,000
จ้างหมอลำซิ่งความเรารถกระบะนึง
โอ้
ยังความมันโอ้ยหลับไปนี่ ยึกไปเฮ็ดงานตัวเพราะว่าเขาร่างงานบวช
ครับ
งานบวชแต่ว่าคิดว่าอย่างที่มาบวชอยู่คิดปั๊บบ่ว่าเรียนนี่ มาบวชอยู่เพราะว่า เนี่ยคือยังมือออกพรรษาจ้ะ เขาไปทหารตัดของ นี่เขาก็เชื่อมันก็ไปเฮ็ดงานเนาะ รถก็หลายหลายมันเกิดอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า
ครับ
อายุ วัยรุ่นสองคนเนี่ย อันไปเจอกับเนี่ยอันหนึ่งขาดิ้นอยู่คือ กบคือเกียดนี่นะ รถเหยียบหัวเป๋เหยียบนะ
ครับ
อันนี้พูด เมียเลย คือรถจอดข้างทาง ชีวิตเขาเป็นอย่าง คนเขาตรงมันก็คือ เขาก็ต่ำเขาก็อยู่ต่ำเขาที่คุยเขาเกิดมาตายทางถนนแบบ ทำไมอ่ะ คือแบบคนไม่มีตำหนิเขาว่า คิดยาน
ว่าให้เจ้าของ
ว่าให้เจ้าของมาเข้ามาหาเอาอย่างไร
อืม
อยู่เอาอีหยัง เฮ็ดงานเงินเดือนก็หลายอยู่แต่มันจะเสีย
โอ้แม่น
ดูเงินใจ
อืม
แต่ว่าก็บ่ยัง
<laughs>
เที่ยวเบิด
เอ
งูก็หลาย
อแสดงว่าเป็น
ครับ
ผู้ คือว่าวัยหนุ่มเนาะ
เที่ยวว่าจำกลางคืนเที่ยวจำเจ็บน้ำบาไป
อืม อืม
ไปวันเมืองเบีย
โอ้ข้าน้อยขอประทานอภัยเด้อเดี๋ยวนี้อายุเท่าใดเนาะข้าน้อย
อายุ41
41 ปี
เนี่ย
ป๊าดตูแม่ม
19 พรรษา
อายุเพิ่น41 ปีเบิ่งเอาโลดบ่ได้ผลงานเพื่อเฮาผ่านมา
ธรรมดา
มันบ่แม่นธรรมดา นี่เห็นสร้างวัดมาจากหม่องแล้วเนาะข้าน้อย
สองหม่อง
สองหม่อง หม่องนี้หม่องแรกอยู่
หม่องที่สอง
หม่องที่สองที่แรกสร้างอยู่ไส
เชียงใหม่อำเภอฝาง
เชียงใหม่อำเภอฝาง
เนี่ยงูอยู่ วัดปาคิวอยู่ ต่างเนี่ย บอกเลย บ่อย่างมันนะ
อืม
ไปก็ลงไปด้วยกัน
อืม
ลงไปก็ไม่ได้ว่าจะไปสร้างวัดนี่
ครับ
แสดงว่าบารมีเพิ่นมีตั้งแต่
บารมี
แต่ชาติใดชาติหนึ่ง
ไม่ว่าจะไปสร้างวัด
อืม
ทุดงหนาวมันหนาว
ครับ
หนาวเมืองไงนี่ อยากไปที่อัน วัดโน่นนี่ปานฝนตก
อันคิดนำทางมาคิดมาแต่บ้านว่าเจ้าอาวาสเพิ่นอยู่ที่ ผู้ขาสิเข้าถึงเพิ่นบ่เนาะว่าซั่นคนหนุ่มหรือคนเฒ่าได้คิดมาตั้งแต่ผู้เฒ่าพุ่นเด้ บัดมาเห็นตัวจริงเพิ่นแล้วโอ้ยจังแม่นเพิ่นเว้านำดี เป็นบุญของเฮาล่ะวะ
ไปอยู่มันหนาวเนาะไปหาวัดล่างไปหาผ้าห่มมาห่มผ้าห่มเก่าวัดล่างนะขาด
อืม
ครับ
อืม
หาพื้นหกพื้นยังบ่เศร้าหนาวแหม
อันพระผู้เพิ่นมาอยู่นำก็เป็นสร้างทั้งเบิดอรรถเนาะ
เป็นสร้างเบิด ซุมบ่เป็นสร้างก็มาเรียนเอาใหม่เบิด
เออ
เอาไปมาเขาก็สามารถ มันอยู่บ่ได้ออกไปได้ก็เป็น
ขนาดอัน
อาชีพเขา
ขนาดเพิ่นยังหนุ่มส่ำนี้ยังมี ลูกศิษย์ลูกหาหลายเนาะ
บุญ
บุญของบุญบารมีของเพิ่นสาธุอนุโมทนานำพี่น้องเอ้ย
บารมีมัน
บุญหลายที่ผู้ขาได้มาหาเพิ่นมื้อนี้ได้กราบ ได้ไหว้เพิ่นเนาะ
ใจนี้ก็บ่หนีไกล
<laughs>
เป็นจัง
โอ้ มื้อหน้าข้าน้อยอาจสิได้กลับขึ้นมาอีกอยู่ แล้วรู้จักจั่งซี้ก็อาจจะมาเรื่อยๆคือว่าล่ะ
กฐินวันที่
ครับอันนี้อันวัดอันนี้ตั้งอยู่บ้านสว่างเนาะคือชื่อว่าวัด
2 วัดภูสว่างแสงธรรม
ภูสว่างเนาะแสงธรรมเนาะ เป็นวัดที่ถูกต้องแล้วข้าน้อย
เขาอนุญาตให้สร้างแล้วเด้
โอ
เขาผ่านแล้ว
้ผ่านเรียบร้อยเบิด
แม่นส่งไปเท่าไหร่วัดอุดรเขาบน800
อืม
ผ่านอยู่ประมาณ20-30ตัวเขาว่า
วัดเฮานี่เป็นว่าผ่านไปคือกันเนาะ
ผ่านเพราะว่าครูบาเดินเรื่องตั้งแต่ใด
โอ้
เดินเรื่องเขาต้องการอันนั้นนี่ก็เฮ็ด
อืม
ส่งอยู่ตลอด
ประทานอนุญาตเด้อขณะบัดนี้ขณะที่ได้ย่างหาทายไปแล้วก็สิกลับบ้าน แต่วันหน้าวันหลังอยู่ดีมีแห้งก็อาจจะได้ กลับเข้ามากราบ ครูบาอาจารย์คือเก่าเนาะครับผม
ครูบาว่ามันมีเหรียญอันท้าวเวสอยู่ดิ
บ่โอ้ดีตัวครับ <laughs> บุญหลายที่ได้ของ เออ อืม
รอพระที่กันนั่นล่ะ
คนมีบุญไปใส่กันคือเก่าน่ะ ได้รนแล้วผู้มีบุญเนาะ โอ้แขนพ่อยพร้อมเด้อขะหน่อย
พ่อในท้าวเวส
สาธุสาธุบุญ
อันนี้ได้น้ำหมู่บ่นี่ เอาสีนี่ สีฟ้านี่
<laughs>
ฝากหลานความเอา
สาธุสาธุ สาธุสาธุคนบุญ มีวาสนามีเนาะ
แล้วบัดนี้ครูบาก็เลย
ครับผม
เลิกงานแล้วนี่
เพิ่นก็เลิกงานพอดีเนาะค่ำพอดีพอดีละ ติดทุ่งนาไทบ้านเนาะ อันนี้มันภูพานมันบ่ตัวแม่น
แม่นภูพาน
เออภูพานเนาะนี่เนาะ พุ่นนะพี่น้อง ทางพุ่นก็เป็นกุฏิครับเนี่ย
แล้วก็ขึ้นไป ท้ายขึ้นตะเวนตกก่อนมันจะบ่ได้เห็นชัดนี่
ทางพุ่นติ
อ๋อ
แม่นแม่นแม่น เราต้องไปท้ายพุ่นละทางเฮาสิลงเมื่อพุ่นซะก่อน ตะเวนสิตกดินแล้วมันสิบ่เห็นดี เอ้า เฟืองอยู่นำมื้อนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นกองไว้นี่ก็สิบ่ออก มันสิบ่ออกเห็ดพร้อมพุ่นบ่นี่ พระ เป็นผู้แต่งแล้วก็เป็นผู้เฮ็ด เนาะ เออ ฝีมือโยม <laughs> ส่วนน้อย พระเพิ่นมีจักองค์เขาอยู่นำกัน
ว่า22องค์
ป๊าดโธ่22องค์
นี่ว่า22ฟังบ่คักบ้าน22
บารมีธรรม
มาแต่ลาว
พิมพ์พระนี่มาแต่ลาวแม่นบ่ จันพานบัดนี้ รีวิว สวยๆยาม ตะเวท ตะวันจะตกดินพี่น้องเอ้ย รีวิวสวยๆงาม <laughs> โอ้มีฮอดไดโนเสาร์ว่าใดอะเบิ่งคักๆแล้ววะ
เดี๋ยวบ่
นี่ฮอดไดโนเสาร์ งามบ่ครับพี่น้อง ผมได้พาเพื่อนๆมาเบิ่ง เข้ามาวัด วัดภูสว่างแสงธรรม ที่ตั้งอยู่ตีนภูพาน
ด้านตะวันออกของสว่าง
บ้าน ด้านทางตะวันออกของบ้านสว่างนะครับ ชี้ไปก็สิเว้าเองดอก
อืม
มากับตู้แหม่มตู้แหม่มพามาวัด เจ้าของพื้นที่ เก็บเอาภาพพุทธรูปที่เพิ่นตั้ง ประดิษฐานเรียงรายนำโขด นำหินที่ทางเข้าวัดเพิ่น มื้อนี้ผมได้มามันค่ำโพดพี่น้อง ผมจังว่าผมได้มาค่ำก็เลยเก็บภาพบ่ได้ละเอียดดีครับ มื้อหน้าวันหลังผมก็อาจจะมาใหม่ถ่ายเอาไอ้ อันนี้แล้วบ่ตรงนั้น
ยังบ่ได้ไปเลย
มาเบิ่งพี่น้องไง ตะวันตกดินแล้วแต่ว่ากล้องผมก็ยังเสาะใส่อยู่ <laughs> ก็ถือว่าดี
อืม
อันนี้เพิ่นเป็น เพิ่นฮ้องหยังของ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ท้าวเวสสุวรรณพี่น้อง ตั้งตะการไว้ที่ทางเข้าวัด ภูสว่างนะครับ ท้าวเวสสุวรรณสององค์ ครับเพื่อนๆผมก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ ก็จะได้ กลับบ้านพอดีเพราะว่าเวลามันก็ ค่ำแล้วตะเวนตกดินแล้วครับ ใครอยู่เนาะทางก็ได้เนาะบ่ซับซ้อนปานใดพอขึ้นง่ายลงง่ายได้อยู่ ครับเพื่อนๆ สำหรับไอ้คลิปนี้ผมก็ขอ ให้ทุกท่านที่เข้ามาชมอยู่ดีมีแฮง เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ก็มื้อนี้ก็ ผมก็ขอขอบคุณ ครูแหม่ม ที่ให้ โอกาสให้กำลังใจนะครับ พาผมมาถ่ายทำมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณเป็นพิเศษนะครับผม
ฉายาหนึ่งเขาเอิ้นสายผีนั่น
สายพี่
เออดังคักขนาดนี้สายผี
มันว่าสายพี่แล้วติ
เออ
ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้เด้อครับเด้อเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนครับผม สุขสบายทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้คลิป หน้าต่อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ